ใครที่รีดผ้าไม่เป็น รีดผ้าไม่เก่ง แบบดีม เตารีดไอน้ำตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ ราคาอยู่ที่ 3,899 สีขาวมินิมอลสุดๆ สามารถปรับระดับความสูงได้เยอะมากๆ ปรับองศาการรีดได้ 0 จนถึง 90 องศาเลยนะ ส่วนการควบคุมไอน้ำเนี่ยนะครับ ก็สามารถปรับได้ถึง 3 ระดับ อันนี้ก็คือไอน้ำระดับ 1 นะครับ โอ้ระดับ 3 ไอ้ยา สวัสดีเพื่อนๆชาว NEXT TECH นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดิมครับผม ในวันนี้นะครับดิมก็จะมารีวิวอาวุธติดบ้านนะครับของพ่อบ้านและก็แม่บ้านนะ บอกเลยครับว่าถ้ามีเตารีดไอน้ำตัวนี้ไว้รีดผ้าได้ง่ายขึ้นเยอะมาก เพราะนี่คือเตารีดไอน้ำของ xiaomi นะครับ ชื่อว่า Mijia Supercharged Steam Iron ครับผม บอกเลยว่านอกจากจะทำให้รีดผ้าได้ง่ายขึ้นแล้วเนี่ย มันยังสวยมากๆด้วยนะครับ สามารถตั้งโชว์ไว้ที่บ้านได้เลยนะ สีขาวมินิมอลสุดๆไปเลยครับ โดยความเจ๋งของตัวนี้นะ เราสามารถปรับระดับความสูงได้เยอะมากๆครับ ปรับองศาการรีดได้ 0 จนถึง 90 องศาเลยนะ ส่วนการควบคุมไอน้ำเนี่ยนะครับ ก็สามารถปรับได้ถึง 3 ระดับเช่นเดียวกัน ถ้าพร้อมแล้วมาแกะกล่องไปพร้อมดีมเลยครับว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้าง และต้องประกอบยังไง และนี่ก็เป็นกล่อง Mijia Supercharged Steam Iron นะครับ เตารีดไอน้ำของ Xiaomi นั่นเอง จะเห็นว่ากล่องค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับ เรามาดูไปทีละอย่างดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้าง อย่างแรกที่เราเห็นเลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวคู่มือนะครับ ซึ่งคู่มือต้องบอกว่าเป็นภาษาจีนนะ พอคู่มือเป็นภาษาจีนแบบนี้แล้วเนี่ยครับ เป็นธรรมดาเลยที่เราจะเห็นหัวปลั๊กแบบนี้ครับ เราจะต้องใช้หัวแปลงอีกทีนะ เพราะว่าปลั๊กบ้านเราเนี่ยเสียบแบบนี้ไม่ได้นะครับ อันต่อมานะครับ อันใหญ่หน่อยเป็นที่รองรีดหน้าตาแบบนี้นะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยสวยงามมากๆ แล้วก็ นี่เราสามารถถอดผ้าออกมาได้ด้วยนะครับ ข้างบนก็จะเป็นที่แขวนไม้แขวนเสื้อของเรานะครับ แล้วก็จะมีที่วางเตารีดอยู่ตรงนี้ ด้านหลังเนี่ยนะครับ เราจะสามารถปรับระดับของที่วางเตารีดเราได้นะ อย่างแรกเลยที่เราต้องทำคือเปิดตัวนี้ครับปุ๊บเป็นการปลดล็อกนะครับ เรายังดึงไม่ออกนะ เพราะว่ามันจะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับ อีก 2 จุดให้เราดึงอย่างนี้อึ๊บ นี่ เราสามารถปรับเป็น 45 องศาแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น 90 องศาแบบนี้ก็ได้นะ เลือกได้เลยครับ หรือว่าถ้าเกิดใครถนัดรีดตรงๆแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน อันต่อมานะครับก็คือคู่นี้เลย คือขาเตารีดของเรานะครับ ขาเตารีดไอน้ำเราสามารถปรับระดับได้นะครับ ตรงนี้แบบนี้นะ แต่ข้างบนเนี่ยครับเราปรับไม่ได้นะครับ มันเอาไว้ต่อกับตัวแท่นนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นว่าเขามีแกนที่เป็นตัวล็อกอยู่ วิธีการก็ง่ายๆครับ ให้เราเสียบเข้าไปกับตัวเตารีดไอน้ำของเราตัวนี้นี่เอง ด้านหลังก็จะเป็นแง่งๆแบบนี้ใช่ไหมครับ ตัวเตารีดไอน้ำเนี่ยเขาก็จะมีล็อกตรงนี้ด้านหลังไว้เหมือนกัน ก็ให้เราเอาตัวแง่งเนี่ยครับใส่ไว้ด้านหลังแบบนี้ เสียบเข้าไป กดเข้าไปนะครับ เรียบร้อยแล้วครับจากนั้นนะเราก็จะสามารถประกอบที่รองรีดของเรากับตัวนี้ได้เนาะแน่นอนว่าพูดถึงเตารีดไอน้ำสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวนี้ครับตัวเตารีดของเรานั่นเองเตารีดไอน้ำเนี่ยเราจะเห็นว่าพลาสติกที่เขาให้มาเนี่ยครับ ดีมากๆเลยนะดูแบบแข็งแรงมากๆนะครับสีขาวสวยงามด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้เรื่องความทนทานเนาะส่วนด้านหลังนะครับเราจะเห็นว่าเขาจะมีปุ่มด้วยกัน2ปุ่มปุ่มด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดปุ่มด้านบนจะเป็นปุ่มปรับระดับไอน้ำครับซึ่งสามารถปรับได้ถึง3ระดับนะโดยแรงดันเนี่ยให้มาสูงสุดที่ 500,000 PA นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆส่วนอุณหภูมิไอน้ำอยู่ที่135 องศาครับผมเราจะเห็นว่าตัวระดับปุ่มนะเขาจัดวางมาได้ดีมากๆนะครับถ้าเกิดเราจับแบบนี้เนี่ยเราจะสามารถ control ได้ง่ายมากๆนะ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวแปรงนะครับสำหรับปัดพวกเศษฝุ่นหรือว่ามีเศษขนสุนัขนะครับถ้าเกิดใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนาะก็สามารถใช้ตัวเนี้ยติดไว้กับหัวเตารีดของเราได้นะครับก็จะทำให้การทำความสะอาดของเราเนี่ยง่ายขึ้นก็จะสามารถปัดพวกเศษฝุ่นเศษขนสุนัขใครเลี้ยงหมาเนี่ยตอบโจทย์มากๆแบบบ้านดีมนะก็สะดวกมากๆเลยนะครับทั้งทำให้ผ้าเรียบแล้วก็กำจัดพวกขนอะไรพวกนี้ไปในตัวเลยทีเดียวครบมากๆอย่างต่อมานะครับแน่นอนว่าพอเป็นเตารีดไอน้ำแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีถุงมือเนี่ยนะครับกันความร้อนเราจะสามารถลูดผ้าแบบนี้มันก็จะเรียบเร็วขึ้นนะฮะไม่ต้องไปหาซื้อเขาแถมมาให้อันนี้ดีชอบทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวฐานเตารีดไอน้ำกันบ้างนะครับเราจะเห็นว่าตัวฐานเนี่ยคือดีไซน์สวยงามมากนะใช้วัสดุแบบเป็นพลาสติกสีขาวนะครับ เกรดอย่างดีเลยนะแน่นหนาแล้วก็ตัวน้ำหนักที่ให้มาเนี่ยครับมันจะค่อนข้างหนักนิดนึงนะประมาณ9โลเลยนะครับถ้าเกิดประกอบพร้อมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยสำหรับด้านหลังนะของตัวแท่นเตารีดไอน้ำนะครับเราจะเห็นว่าจะมีตัวปลั๊กนะครับอยู่ตรงนี้ไม่สามารถดึงออกได้นะครับยึดติดกับตัวแท่นเลยแล้วก็ตัววัสดุที่เป็นตัวท่อพ่นไอน้ำเนี่ยนะครับเขาจะมีการหุ้มผ้ามาอย่างดีเลยนะเนี่ยแข็งแรงมากๆนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยอย่าพยายามให้งอนะครับอย่าพยายามอย่าให้งอมากนะด้านหลังก็จะเป็นถังจุน้ำนะครับ ถอดออกมาง่ายมากๆนี่เป็นแบบนี้นะครับผม นี่อันนี้ดิมเอาไปใช้มาแล้วนะถอดออกมาให้ดูซึ่งตัวถังจุน้ำเนี่ยครับเราสามารถจุน้ำได้ประมาณ 1.8 ลิตรครับจากที่ดิมเอาไปเติมมานะ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวฝาเปิดนะครับเวลาเราเติมน้ำ ก็ถอดออกมาอย่างนี้เลยเติมน้ำไปให้เต็มได้เลยนะครับจะมีขีดบอกอยู่เนาะ พอเราเติมเสร็จแล้วปุ๊บให้เราปิดให้สนิทนะครับแล้วก็ใส่กลับไปที่แท่นได้เลย ประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราให้ดูอุปกรณ์ในกล่องเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวดิมขอประกอบอีกรอบนึงก่อนแล้วเดี๋ยวไปใช้ให้ดูเลยว่ามันใช้งานได้ง่ายยังไงบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเลย อันนี้ก็เป็นหน้าตาเตารีดไอน้ำของเราตอนประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าปรับระดับได้สูงมากๆนะ จริงๆยังสูงกว่านี้ได้อีกนิดนึงนะครับ แต่ดิมปรับระดับไว้เท่านี้ เพราะว่าความสูงก็จะพอดีของดิมสูงประมาณ 170 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองรีดผ้าจริงๆกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกก็คือใส่เจ้าถุงมือกันความร้อนในมือที่เราไม่ได้ถือเตารีดก่อนนะครับ จากนั้นก็หยิบเตารีดของเราขึ้นมาได้เลย กดปุ่มเปิดนะครับผม เห็นไหมพอกดปุ่มเปิดเนี่ยก็จะมีไฟกระพริบขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดมันพร้อมใช้งานมันจะมีเสียงปี๊บขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเป็นระดับที่ 1นั่นเอง แบบนี้ เห็นไหม อันนี้ก็คือควันระดับ1นะครับ อันนี้จะเป็นไอ้น้ำระดับ2เขาจะใช้เวลาสับนิดนึงนะ อันนี้จะเป็นไอ้น้ำระดับที่3นะครับ เห็นไหม ให้ดู ชัดไหม เยอะมากๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรีดผ้ากันเลยนะครับ วิธีการก็คือให้เราเอามือที่มีถุงมือกันความร้อนนะครับ ประคองไว้ด้านหลังเนาะ แล้วก็ให้ไอ้น้ำเนี่ย เขาค่อยๆทำให้ผ้าเรียบนะครับ ถ้าเกิดใครที่เลี้ยงสุนัขนะครับ หรือเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ ให้ใช้ขนแปรงแบบนี้ก็จะช่วยได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันโอ้มันรีดเร็วมากๆเลยนะฮะ จากเสื้อยับๆเนี่ย โอ้โห มันแบบเร็วเวอร์อ่ะ เดี๋ยวเราลองปิดดูก่อนนะ อันนี้คือขนน้องหมาที่บ้านดีมันเยอะมากๆเลยนะ เห็นไหม มันเยอะแบบเยอะมากอ่ะ คือถ้าเกิดใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ การใช้หัวแปรงแบบนี้เนี่ยช่วยได้เยอะมากเลยนะ เพราะว่านอกจากจะรีดเสื้อผ้าให้เรียบแล้วนะ มันทำให้เราแบบทำความสะอาดพวกขนสุนัขออกไปด้วยนะครับ อันนี้คือตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ใช้เวลาแบบเร็วมากๆ นี่แค่เบอร์หนึ่งเองนะ สำหรับเสื้อยืดนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ รีดเสื้อยืดไปแล้วเดี๋ยวเรามาลองรีดกางเกงกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยในการรีดกางเกงเนี่ยเขาแนะนำว่าให้เราปรับประมาณ 45 องศานะให้เฉียงนิดนึงนะครับ ที่เราต้องทำคือปลดล็อกตัวด้านหลังนะครับ ทั้งตัวแกนกลางแล้วก็แกนด้านล่างนะครับ ที่มี2แกนเนาะ ปรับประมาณ 45 องศาแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็กดล็อกเขาไว้ พอเราล็อกแกนกลางเนี่ยมันก็จะขยับไม่ได้แล้วนะ โอเคเลยนะครับ แข็งแรงอยู่ บอกก่อนว่าจริงๆดีมเป็นคนรีดผ้าแบบแย่มากเลยนะ รีดยังไงก็ไม่ค่อยเรียบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเตารีดไอน้ำเครื่องเนี่ยจะช่วยดีมได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้คือกางเกงสูทดีมเอง ที่ดีมเอาไปยัดไว้ในตู้เสื้อผ้ามันก็เลยยับนิดนึงนะ มาดูไปพร้อมกันเลยครับ กางเกงก็พาดกับตัวราวนี้ได้เลยนะครับ นี่ โอเค มา ขอเอาแปรงออกก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้จะใช้ที่ระดับ1เหมือนเดิมนะครับ ไอ้ยา ไอ้ยา คือ อันนี้นะเดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยนะแค่นี้ก็หายยับแล้วอะ เฮ้ยคือมัน easy มากอะครับ รู้เลยใช่ไหมว่ารีดผ้าไม่เป็น เฮ้ยชีวิตง่าย พาดไว้ ฮึบ เป็นไง โอ้โห ปกติรีดกางเกงทีนะประมาณ 5-10 นาทีเลยใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยสำหรับคนรีดผ้าไม่เป็นนะแบบดีมเนี่ยไม่ถึง3นาทีก็เสร็จแล้วนะครับดีมากๆเลยนะ ประทับใจ โอ้โห ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย รีดเสื้อยืดไปแล้วรีดกางเกงไปแล้วเดี๋ยวเรามาลองรีดเสื้อเชิ้ตกันบ้างนะครับเดี๋ยวดิมจะลองปรับให้เป็นแบบ90องศาที่รีดตามปกติดูบ้างนะ นี่ อันนี้เนี่ยพอเราปรับเป็น90องศาแบบนี้นะเราจะต้องลดระดับลงนิดนึงนะครับเพื่อให้พอดี ปรับได้เลยนะฮะถนัดแบบไหนเอาเลยดิมว่าระดับนี้น่าจะพอดีสำหรับดีมนะครับ สำหรับบางคนนะครับที่ถนัดรีดผ้าแบบปกตินะปรับ90องศาแบบนี้ได้ไม่มีปัญหาเลยครับแต่ตัวเตารีดเนี่ยมันก็จะห้อยๆอยู่อย่างนี้เนาะเวลาหยิบอะครับมันก็จะยากนิดนึงมันต้องดันขึ้นมาอย่างนี้เพราะว่าเราไม่สามารถจับบริเวณข้างบนได้นะมันร้อนมากนะครับ แล้วก็รีดได้ตามปกติเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มรีดกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะลองรีดเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับ ถ้าเราตั้งเป็น90องศาเรารีดเสื้อเชิ้ตนะครับเราจะสามารถเอาเสื้อเชิ้ตเนี่ยเข้ามุมได้ตามไม้แขวนที่เขาเตรียมมาให้เลยเนาะ อันนี้เดี๋ยวดิมจะใช้เป็นระดับที่2นะครับ เดี๋ยวลองใช้เป็นระดับ3ดูนะครับผ้าคอตตอนอาจจะดูเรียบยากนิดนึง นะอันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับที่ดิมรีดไว้แต่จะไม่ได้เก็บทั้งหมดนะ อันนี้ดิมเทียบให้ดูนะครับด้านนี้คือด้านที่ดิมรีดเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือด้านที่ยังไม่รีดนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันใช้เวลารวดเร็วมากๆนะ สำหรับใครที่กลัวเรื่องอากาศชื้นนะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าผ้าตัวเนี้ย มันเป็นแบบระบายได้นะแล้วก็ตะแกรงเนี่ยครับก็จะมีรูด้วย สามารถถอดออกมาตากได้เลยนะแล้วก็ในการเก็บเนี่ยนะครับก็ง่ายๆเลยก็คือเปิดแกนกลางด้านล่างตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ ปิดแค่นี้ฮะเรียบร้อยแล้วครับสบายมาก จากนั้นก็อย่าลืมถอดปลั๊กนะครับ เมื่อกี้นะครับก็ลองใช้งานไปให้ดูแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดกางเกงหรือเสื้อเชิ้ตบอกเลยครับว่าใครที่รีดผ้าไม่เป็นรีดผ้าไม่เก่งแบบดีมนะตัวเตารีดไอน้ำแบบนี้นะครับ Xiaomi Mijia Supercharged Steam Iron ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ประหยัดเวลานะครับรีดผ้าเรียบขึ้นแน่นอนสบายนะครับสำหรับข้อสังเกตนะครับก็มีแค่นิดเดียวเท่านั้นก็คือเวลาเครื่องมันเย็นแล้วเนี่ยครับจะต้องใช้เวลาในการเปิดเครื่องค่อนข้างนานนะที่ดิมลองจับเวลาก็จะประมาณ3นาทีนิดๆนะครับใครที่ใจร้อนอดทนรอนิดนึงอย่างที่2ก็คือเวลาเราพับ90องศาตัวด้ามเนี่ยครับมันอยู่ด้านล่างเราจับตรงนี้ไม่ได้นะมันร้อนมากนะครับเราก็ต้องย้อนมือขึ้นมานะครับเราใช้อีกมือนึงจับอันเนี้ยก็ลำบากหน่อยนะครับมันน่าจะล็อกได้เลยน่าเสียดายมากๆอย่างที่3ครับคือเรื่องน้ำหนักมันค่อนข้างหนักเลยแหละพอเราเติมน้ำเข้าไปมันก็ทำให้การเคลื่อนย้ายยากนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้หามุมให้เขาเลยจะได้ไม่ต้องโยกย้ายนะครับเพราะตัวนี้หนักประมาณ9กิโลเลยนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเตารีดไอน้ำ Xiaomi Mijia Supercharged Steam Iron นะบอกเลยว่าใครอยากได้เตารีดไอน้ำตัวนี้เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกนะครับสำหรับสเปคเตารีดไอน้ำใน rate ราคานี้นะครับถือว่า Xiaomi เนี่ยทำได้ดีนะแต่เรื่องที่ดิมชอบมากๆคือเรื่องของการดีไซน์นะครับมันดูมินิมอลแล้วก็สวยมากๆนะสามารถวางไว้ที่บ้านแบบสบายๆเลยมองไปก็ไม่ขัดตานะครับเข้ากับบรรยากาศบ้านได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับใครที่ชอบแนวนี้สำหรับใครที่สนใจเตารีดไอน้ำของ Xiaomi ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 3,899 นะเดี๋ยวดิมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมก็เข้าไปลองกดสั่งซื้อไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเตารีดไอน้ำตัวนี้นะครับถ้าดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ NEXT TECH ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ